ครับ มาดูบ่วงนะครับ วันนี้หลังนี้ดีดแล้วนะครับ ดูรอยที่มันกระโดดครับ ประมาณเท่าฝ่ามือนะครับ นี่นะครับ เหยียบแล้วคันมันอ่อนนะครับ มันดีดไม่สุดนะครับ ไปดูหลังต่อไปครับ น่าจะเป็นหมูแม่นะครับ เนี่ยมันกินอันนี้นะครับ หมูกิน ทั้งหมูทั้งกระรอกนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ ตัวไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณ 20 โลได้ครับ ดุเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับ หมานๆ ครับ